สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพุธที่ 20 ธันวาคม 2566 ตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วในปีที่ 1,400.37 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 5.47 จุดคิดเป็น 0.39% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ถือว่าค่อนข้างหนาแน่นนะครับ 42,449.44 ล้านบาทวันนี้ต้องบอกเลยว่าต้องไปโฟกัสในส่วนของพวกภาพใหญ่คือ SET 100 SET 50นะแม้แต่ตัวของ SET ESG ถือว่าได้รับความนิยมนะจากนักลงทุนอยู่นี้ถามว่าว่า sector ไหนนะที่ นำพาทำให้แบบภาพรวมมีดูสดใสนั่นคือตัวของ ICT กับค้าปลีกนะครับอยู่นี้เราจะมาต่อสาย มาพูดคุยคุณกรภัทรนะครับวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนหรือว่า KCS จะมาสรุปภาพรวมวันนี้รวมถึงแนวโน้มนะครับว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นมันเราก็ปิดตรง 1,400 จุดจนได้เรียกว่าบวกไป เกือบ 6 จุดตรงวันนี้นะเกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้บรรยากาศด้านการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงค่อนข้างจะมีทิศทางที่เป็นบวกนะครับรับกับกระแสของตัวเศรษฐรัฐโดยภาพรวมที่ยังคง เห็นสัญญาณตัวเลขเศรษฐกิจขยายตัวได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อนแรงเกินไปก็เป็นจุดที่ตลาดยังมองภาพเดิมครับวงจรดอกเบี้ยเป็นแนวโน้มลงนะครับ แรงกดดันด้านตัวเงินเฟ้อคลายนะครับแล้วก็แรงกดดันด้าน ดอลลาร์นะครับกับ bond yield ของสหรัฐเองเนี่ยก็ผ่อนปลนมาเรื่อยๆนะครับก็ทำให้เกิดกระแสของตัวเม็ดเงินเนี่ยนะครับสวิตช์มาฝั่งตัวตลาดเกิดใหม่เอเชียนะครับแบบเร่งตัวนะครับซึ่งบ้านเราเองก็ แอบได้ในส่วนบวกนั้นหน่อยๆครับผม
ครับผมตรงจุดนี้เรียกว่ามา 1,400 แล้วนะฮะเรียกว่าแนวโน้มในวันพรุ่งนี้จะยังคงแบบว่ายืนองศาแบบว่า 1,400 จุดได้ไหมครับตรงจุดนี้ครับ
ครับก็ต้องตามดูต่อนะครับแต่ว่าในภาพรวมเองเนี่ยถ้าดู ทิศทางบ้านเราไปกับเอเชียนะครับเราเห็นดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็มองกรอบไปที่ 420 นะครับกับแนวรับอยู่ที่ 1390 ครับผม
ครับผมนะรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับผมนะนั่นคือ มุมมองของคุณกรภัทรนะฮะวรเชษฐ์ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่นะของค่ายกรุงศรีพัฒนสินผมเชื่อว่านักลงทุนได้ฟังมุมมองกันไปแล้วคงใช้ข้อมูลเหล่านี้มาตัดสินใจนะในการเข้าไปลงทุนในวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการก่อติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นในหลายตัวต้องบอกเลยว่า 1,400 จุดก็มีหุ้นแบบว่าโดดเด่นนะเริ่มจากตัวแรกคือตัวของ Jasmine นะครับหรือว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่2บาท2สตางค์นะเพิ่มขึ้น40สตางค์คิดเป็น 24.69% ส่วนตัวที่2ครับโมโนนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท5สตางค์คิดเป็นบวกไปถึง15สตางค์คิดเป็น 16.67% และตัวที่3นะครับนั่นคือตัวของ True นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่5บาท40สตางค์นะเพิ่มขึ้น35สตางค์คิดเป็น 6.93% และตัวที่4นะครับ Land and House หรือว่า LH วันนี้ราคาหุ้นปิดที่7บาท85สตางค์เพิ่มขึ้น15สตางค์คิดเป็น 1.95% นะครับนี่คือช่วงของ4หุ้นสุดสวิงวันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรนะครับอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยนะครับเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาตัดสินใจในการซื้อขาย4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะครับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดวันนี้แนะนำมา2ตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ CRC นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า สะสมกำลังนะครับให้แนวรับที่39บาทแนวรับไปที่37บาทส่วนแนวต้านนะครับอยู่ที่42บาทแนวต้านไปที่45บาทนี้ราคาหุ้นของ CRC ปิดที่40บาทเพิ่มขึ้น25สตางค์คิดเป็น 0.63% ส่วนสุดแซ่บตัวที่2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำในตัวของ HANA นะครับรูปแบบของกราฟแล้วบอกว่า เหนือเส้น200วันนะครับให้แนวรับที่50บาทแนวรับไปที่48บาทส่วนแนวต้านนั้นอยู่ที่55บาทถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันต้านไปที่60บาทนี่ราคาหุ้นของ HANA ปิดที่52บาท75สตางค์เพิ่มขึ้น1บาทคิดเป็น 1.93% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนัก ลงทุนชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์นะครับทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปกันครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม